ครับ วันนี้อยู่กับเกม Garten of Banban เอิมเอิมภาคสองนะ ก็จากครั้งที่แล้วที่เราเล่นภาคหนึ่งไป มันจะเจอแค่ตัวนกนี้ แล้วก็ไอตัวเขียวนี้ แต่ในเกมนี้ เจอตัวนี้ด้วย และก็ตัวนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เราต้องเข้าไปดูในเกมเลย Let's go อันนี้ข้ามข้ามมาเลยนะ เดี๋ยวผมค่อยมาอ่านทีเดียวนะครับ ห้องมืดลง เหมือนจะมีคีย์การ์ดอะไรอยู่ตรงห้องนั้นนะครับ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูกัน ว้าว โอ้จัมโบ้จอร์จ อุ้ย ตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวนะ นี่ลิฟต์เตาใช่ไหมเนี่ย โอ้ ที่เราล่วงลงมา อันนี้คืออะไรเนี่ย หลอดไฟเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อย่างแรกก็คือ เอิ่ม โดน ใช่ แล้ว แล้ว เอิ่ม แล้ว แล้วโดนผมหายไปไหน เราได้เป็นคีย์การ์ดสีส้มหมด เราต้องไปเปิดประตูนั้น มันบอกแสงสว่างอยู่แหละ ประตูเปิด เกิดอะไรขึ้น เอิ่ม ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ ก็เปิดไปเถอะ ฮึบ ว้าว เฮ้ยเนี่ยคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเสียง เสียงโคตรหลอน อันนี้เหมือนไม่ใช่เป็นโรงเรียนเลยนะ มันเหมือนเป็น เอ่ม อพาร์ตเมนต์ยังไงก็ไม่รู้นะ แล้วก็จดหมายเดี๋ยวค่อยอ่าน เหมือนครั้งที่แล้ว ผมก็อ่านให้นะ ได้คีย์การ์ดสีชมพูมาเอามาทำอะไร อันนี้หรือเปล่า อ่าใช่จริงด้วย แล้วไง ว้าวมันได้ ไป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  ไม่มีอะไรเลยนี่ เสียงอะไร เว้ย อะไรวะ ไม่มีอะไรเลย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อืม ไม่รู้เลยเหมือนจะเป็นที่การ ฝั่งนู้น อันนั้นคืออะไร โอ้โห โคตรมืด อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ เออรอด้วยรอด้วยเว้ย อ้าว ไม่มีอะไรเลยนี่โถ่เอ้ย อ๋อนี่ บังคับซ้ายขวาได้นี่ ใช่ เฮ้ยเพิ่งอย่าเพิ่งรอก่อนรอก่อน ว้าวเว้ย เอิม เอิมอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย การขึ้น ลิฟต์เหรอ เป็นทางเลือกที่ดี แต่ถ้าขึ้นบันได อะไรเนี่ยผมอ่านไม่ดีอะไรเนี่ย The spider is ฮะ spider แมงมุมอยู่จริงหรือ อะไรประมาณนั้นแหละ อ้าวผมต้องไปไหนนะ ตัวอะไร เดี๋ยวนะ Hello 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 เชื่อฉัน สไปเออแมงมุมมันมีอยู่จริง มันกำลังมา ไหน เมื่อกี้ผมก็เจอมันไปแล้วนะ โคตรหลอนเลย เราต้องเปิดอันนี้ แล้วเราจะเดินอ้อมไปทำไม เออ ว้าว บันบัน แล้วมีกล้องด้วย เอ๊ะเสียงอะไร
Hey, you there.
เฮ้
I,
คุณ
I can see you in the camera.
ฉันมองเห็นคุณจากกล้อง
I'm so happy to see you. And I don't need your help.
ฉัน รู้สึกมีความสุขมากที่ฉัน ได้เห็นอะไร
Wait, can you even hear me?
อ่านไม่ทัน
Hello?
คุณ คุณได้ยินฉัน ไหม
Listen, if you can hear what I'm saying, wave at any camera.
สวัสดี เอ่อกล้องอะไรนะ อะไรเนี่ย กล้องนี่เหรอ นี่ใช่ไหม เอิมอะไร อ๋อ นี่ อ๋อ กวักโดน กวักโดน
Oh, thank God. I'm so glad you're here.
โอ้ ขอบคุณ
Thought this was the end.
อย่างน้อยคุณก็ได้ยิน เสียงฉัน
Around and the security room. Then the door closed behind me and I've been stuck inside since.
อยากแปลแล้ว อะไร เนี่ย คุณอยู่ในห้องอะไร
It needs a light blue key card to open, but I don't have it.
เนี่ย ไลท์บ ลู
I, I know why you're here and I can help you, but you've got to get me out of here.
อ่ะฮะ
If I recall correctly, uh, only maintenance workers held the light blue key card. So you're gonna have to go down to the maintenance room and
อือฮึ โอเค อันนี้คืออะไรเนี่ย
look there. The door there is probably locked as well, and I can't open it from here, but I do have control over the break room door.
What คืออะไร เรียงจาก สูงคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ
Here, I open it for you. See if you can find anything useful in there.
ฮะ ผมไม่เข้าใจ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไร เอิมนะ อย่างแรกก็ต้องอันนี้ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดามั่วๆนะ ให้ผมทำอะไร นี่โดน มันเก็บโดนไม่ได้อ่ะ เหมือนผมก็ต้องทำอะไรสักอย่าง กับที่นี่ใช่ไหม อืม เดี๋ยวนะผมงงว่ะผมต้องทำอะไรก่อน ว้านี่ห้องอะไรเนี่ย เออมีสวิตช์ด้วยเปิดดิ เปิดไม่ได้อะไรวะเนี่ย อุ้ยโดน อ๋อเสาโดนนี่เอง Happy Birthday แล้วนี่คือตัวอะไร เนี่ยมีตัวนั้นด้วย อ่าฮะ อ๋อนี่ไงโดนเรา หวัดดีเพื่อนหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน เหมือนเราต้องชนอันนี้นะเรียกโดนมา อ๋อผมลืมผมลืมต้องเรียก
Oh, the good old drones. I lost mine a couple of weeks ago.
โอ้ดูเหมือน ว่า เอาแล้วโดนผมอยู่ไหน
Maintenance workers used them for all sorts of things, like reaching high places and, and grabbing things that fell into the abyss, and sometimes even comfort.
ผมไม่รู้เหมือนกัน เอ้า เอาเฮ้ย
It's good that you have one.
ฮึ
It might be useful if you're left without.
อ๋อ พรุ่งนี้ทำงานเหรอ
Take a look around and see if you can figure out how to get into the maintenance room.
เดี๋ยวนะ อันนี้ เดี๋ยวนะ เอ้าถูกเฉย
I'm unsure if I can be of much help, but uh, wave at the cameras if you need my insight.
ไม่ ต่อไปต้องสีน้ำเงินใช่ไหม เดี๋ยวนะ อันที่สี่ยี่สิบสองสิบสองสาม อันอันนี้คือหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สามแล้วก็ อันนี้ ต้องเป็นอันนี้ดิ อันนี้ปะไม่อันนี้กดไปแล้วดิ ต้องเป็นเอิ่มอันอันนี้ปะ ผมไม่รู้ผมดูไม่เป็น ไม่อ่ะ ต้องเป็นสีน้ำเงินต่อนั้นผมว่าตรงกลางแล้วกัน เออ อันนี้แล้วกัน เฮ้ยต้องอันนี้ดิ อืม งั้นต้องสีแดงแล้วแหละเพราะว่าผมลองมาทุกอันแล้ว ใช่ไหม ก็ไม่ใช่แล้วก็อันนั้นแล้วกัน กล้องมันอาจจะเวียนหัวนิดนึงก็กระตุกอยู่แหละ อ่าไม่ใช่อันนั้นก็อันสุดท้ายอันนั้น อันนี้ใช่แน่นอน อันนี้แน่นอน โอเค แล้วก็อันที่ยี่สิบสอง เดี๋ยวนะ ยี่สิบสองก็ต้องอันที่นี้ ไม่ เอิม อันนี้แล้วก็อันหน้าสุดเดี๋ยวผมตัด ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะเสียเวลามากเกินไป ไปกันเลย มาผมแก้ puzzle ได้แล้ว ผมเพิ่งรู้โอ้โหแก้เกือบ ประมาณสองนาที ช่างมันเถอะผมเพิ่งจะรู้ตอนอันนี้แหละ ถัดจากอันเนี้ยผมรู้แล้ว อันนี้ปุ๊บ เออเดี๋ยวกดทีให้ เออหลังจากนั้นก็จะเป็นอันนี้นะทุกคน ปึ๊บ อันนี้พอจากอันนี้ปุ๊บก็จะเป็นข้างหลังนี้นะทุกคน อ่า พอข้างหลังนี้ปุ๊บ เดี๋ยวนะแล้วก็อันนี้ อ่าแล้วก็อันนี้ ใช่ไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทำไมไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวนะ เริ่มจากอันนี้นะ หรือว่าผม กดภาพไปไหนอันหนึ่งนะ เออแล้วก็หน้าปะ อุ้ย เมื่อกี้ไฟกระพริบ อ๋อผมกดผิดอันนี้ว่ะผมลืม เฮ้ย อันหนึ่งนะแล้วก็กดอันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ อืม ก็อันนี้ อืมแล้วก็อันนี้ เอ้ยกว่าจะได้โอ้โห อะไรวะเนี่ยกีกาสีเหลือง เอาเขียวนี่หว่า อะไรประกาศอะไรอีกแหละ อันนี้คืออะไร
Sweet. Now you can go down to the maintenance room.
ผมอยากได้โดรนสีฟ้า
Remember, you're looking for a light blue key card.
ฟ้าฟ้าอ่อนๆหน่อย
Good luck and thank you.
ฟ้าหน่อยเออฟ้าฟ้ามานี่ เอาแล้วกดออกไงเอา ไหนดูโดรนผมสิ ว้าวสวยขึ้นเยอะ มานี่โดน อะไรเนี่ย กบ นายอำเภอ ติงโก้ฟิตเหรออันนี้กัปตันฟิโด เอ่มโอวิลาเบิร์ดบันบัน บันบันลีน่าจัมเบอร์จอร์ดสโลสลีน แล้วเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ยสไปเดอร์เออใช่จำชื่อมันได้อยู่ ฮ่า จำชื่อมันได้ครับ อะไรเนี่ย เนบเนบนับนับเนบเนบวะ ไม่รู้เนบเนบ เอ่ม เอิมอะไรวะเนี่ย หอยทาก What อ๋อนี่ประตู Yes yes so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  โอ้โหโห โคตรกระตุกเลยอะไรวะเนี่ยโว้ย ไปดีกว่า ไม่อยากอยู่ อะไรอะลูกศรวัด มีลูกศรทำไมฮะ ทำไมต้องมีลูกศรด้วย ทำไมต้องมีลูกศรด้วยเนี่ย เฮ้ย หมกทำไม เออทำไม อันนี้ไง แล้วก็ทางนี้ปะ เออ ก็อันนี้แล้วก็อันนี้ โอเค ง่ายดาย อย่าลืมใส่ของป้องกันอะไรเนี่ย วัด แล้วทำไมกระจกมันลอยฟ้าได้วะ ทำไมกระจกมันลอยได้ ผมเรียกโดมก่อน โดมมันชนกระจกผมจำได้โดมมันชนกระจกได้ ลงมาเลย อ้าว ต้องนี้เหรอนี่เหรอ ทำไมอ่ะ มันต้องเล็งแบบ เออ เอา อะไรของมัน มานี่ เหนื่อยใจกับโดน โอ้เฮ้ย มานี่ มาชนอันนี้ชนอันนี้นะ อันนี้นะเป๊ะๆเลยนะ เออ มาตรงนี้ มาอยู่ไหนแล้ววะ อยู่นี่นะ เอาตรงนี้เลยนะเป๊ะๆนะ สวยๆงามๆนะ เออ ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นนะ สวยๆงามๆนะ ทำไมมันไม่ชนให้วะ อะไรเนี่ย ฮะ ผมต้องทำไงกับมันดี เออ ไปเลยโอ้ยตรงนี้ก็ได้ ลงมาหน่อย อ่ะประมาณนี้ได้ยัง ไม่ได้ มันมันชนตรงไหนได้มั่งเนี่ย นะถามจริง ตรงนี้ก็ไม่ได้ ผมต้องชนมันตรงไหน เกม puzzle สุดยาก ไป พุ่ง เออ กว่าจะได้ อืม ต้องมีเข็มด้วยนะทุกคน กว่าจะได้ได้ต้องมีเข็มด้วยเออ น่อ เหนื่อยใจกับโดนสองพันยี่สิบ เท่าไหร่แล้วสองพันยี่สิบสามใช่ไหม โอ้โหเก้าอี้ จัดเรียงให้มันสวยๆ อะไรมัน เทปอะไรเนี่ย บู บูทำไม ฉันไม่ตกใจนายหรอกมันแค่รูปภาพแปะผนัง มันแค่รูปภาพแปะผนัง บูจะไปกลัวนายหรอกบูบูบูฟันก็เล็มเห็นน่ากลัวเลย ไปดีกว่า เดี๋ยว เสียงอะไร เดี๋ยวนะเสียงอะไร เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรวะ เสียงอะไร มันก็ปกตินี่ ว้ายว้ายว้าย ใช่ไหม ให้ไปรู้เหรอ เดี๋ยวนะไฟนั้นคืออะไร สีชมพูให้เลี้ยวขวาสีน้ำเงินให้เลี้ยวซ้าย เดี๋ยวนะ สีชมพูวิ่งย้อนสอนสีฟ้าเดินตรงอ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะไม่เจอผีแล้วเหรอ หรือว่าผมต้องแก้ puzzle ใหม่ อ๋อผมต้องมาเก็บเทปนี้ด้วย เข้าใจแล้วแล้วผีมันก็จะโผล่มาใช่ไหม อ๋อนี่คือ มันมาแล้วนั่นไงนั่นไง มันมาแล้วมันมาแล้วมา น่ากลัวน่ากลัว เลี้ยวอย่าชน เดี๋ยวนะสีชมพูวิ่งย้อนสอน สีชมพูวิ่งย้อนสอน โอเค ได้อยู่ได้อยู่ สีชมพูวิ่งย้อนสอน แล้วอะไรต่ออ้า อ้า เอ้ย แล้วอะไรต่อเอ้ย นิดเดียว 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 เอ้ยเสียงอะไร เฮ้ยอ้าวดีเดินหนีไปแล้ว โอ้นาย เอาแล้วนายไปไหนนะ อ้าวแล้วนายหายไปเลย แล้วนี่ล้มได้ไงเนี่ย ผมไปได้ไหม โถ่ ล้มได้ไงวะ ได้อะไรกลับมาก็ไม่รู้ ว้ายโดนลงทำไมเนี่ย เฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยกับมุมกล้อง เรียบร้อยฮะแนบแนบตายแล้วครับ ผมเอาผมได้อะไรมานะ เหมือนผมต้องเอ้ยอันนี้คืออะไร จดหมายอีกแล้วเดี๋ยวค่อยอ่านแล้วกัน ไม่ได้แฮะ หนูต้องเปิดอันนี้แฮะ ได้ละ ว้าว ให้ทำอะไร ปีนกล่อง เปิดเพื่อ ผมต้องไปไหนเปิดเพื่ออะไร เปิดเพื่ออะไรเนี่ย อ๋อ อะไรคีย์การ์ดเก็บก่อนยาว คุณอ่านนะเออเอออ้าว อ้าวเฮ้ย อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับผม
Three birds with one stone.
อันนี้คือคนพูดใช่ไหมในกล้องใช่ไหม
Get the perfect specimen, and I don't have to deal with that thing
โอ้ ฉันขอโทษ ฉันทุบหัวนายแรง ไปหน่อย
And it's all thanks to you.
เอิม
Oh, come on.
อืม
I didn't hit you that hard. Or maybe I, I did. Either way, it's best you take a nap while I prepare for our little surgery.
อ่ะฮะ แค่นี้ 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 แค่นี้จริงเหรอ ตั้งร้อยหนึ่งเลยนะอ๋ออ๋อยังมีต่อ โอเค มีต่อแล้วนะ เออ นี่คือที่ไหนเนี่ย อุ้ย ผมนอนที่ไหนเนี่ยคราบสกปรก น่าเกลียด อ๋อ ที่นอน อ๋อ อะไรอีกเนี่ย ไอ้นี่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ปวดหัวกับมันอีกแล้ว โอ้ย มีกากบาทด้วย กากบาทคืออะไร ไม่เข้าใจ นี่คืออะไร คืออะไร เอ้ากดได้นี่หว่า เอ้า ให้ผมทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวนั่งมีกากบาทอีก ไปเลย บอง แล้วอ๋อ เข้าใจแล้ว เอามาชนอันนี้ใช่ไหม เอามาชนกระจกใช่ไหม นั่นไงว่าเลย แล้วก็เก็บ เอิมคีย์การ์ด แล้วผมจะ อันนี้ก็เปิดได้นี่หว่าเรียกโดนมา มาตรงนี้ มา ไปตรงนี้ ไป อย่าชนสิเฮ้ย อ่า อยู่ข้างกับโดนแล้วกัน อ่ะ ตรงนี้ ได้นอน เออ อ๋อ มาเปิดไฟตรงนี้ แล้ว แล้วผมก็ เอ้ย ผมก็ทำกากบาทไปแล้วเนาะ ทำมัน ว้าว ว้าว ใครอยากดูคลิปแยก เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกก่อนนะครับ ใครอยากดูคลิปรวม เดี๋ยวผมก็จะทำรวมให้นะ อ่ะฮะ อันนี้คืออะไรนี่ ประตูอะไรเนี่ย ประตูปริศนา แล้วเสียงอะไร เสียงเหมือนผีเลย ตอนนี้เฮ้ยแสงอะไรเว้ยลิฟต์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  ไม่อยากขึ้นลิฟต์แล้วอ่ะตั้งร้อยหนึ่งนะจะกดเกมแล้ว ทำให้ผมตายเนี่ยมาคุ้มไหม แล้วผมต้องมานั่งแก้ puzzle ใหม่โอ้โห คุ้มค่ามากเลยเนาะ มานั่งแก้ puzzle ใหม่เนี่ย มา มาสิ แล้วมันไปไหนเนี่ย บอกให้ไปตรง นู้น เออ แล้วมาตรงนี้ แล้วมัน มาโดนมานี่โดนมานี่ ฟังฉันนะ ฉันให้แกไปตรงนี้ อ่ะไปเลยเออแล้วผมก็อย่าประมาทตก เฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมใกล้ตกจัง แล้วก็ไปตรงนู้น พุ่งมาเลย ไปอีกได้ไงแล้วก็มาตรง เดี๋ยวนะ ตรงนี้ เออ เฮ้ย เหนื่อยใจกับโดรนฉันจริงๆเลย มันมีโดรนไหนที่มันอัจฉริยะกว่านี้ไหม เออ เออค่อยมีไฟหน่อย มานี่โดรนมานี่ มานี่ มานี่เถอะมา เหนื่อยใจกับแกจริงๆเอามา อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ เก็บ เดี๋ยวนะ เออ นี่คืออะไร อ่ะเปิดได้เลยนี่หว่า เออเดี๋ยวนะ เฮ้ยนี่โดนมาจากไหน เดี๋ยวนะ แล้วคือโอเคโอเค อย่าบอกนะว่าจะจบเกมแล้ว ใช่ไหมรู้รู้รู้ แล้วก็จะเจอผี เอิมจัมโบ้จอร์จเหมือนเดิม ใช่ไหม ฮัลโหล อ่ะใช่ชัวร์ แล้วลิฟต์มันก็จะลง ชัวร์ ไม่ต้องกลัวเลยอ้าวลิฟต์ขึ้นรอบนี้ สวยแล้วลิฟต์มันขึ้น เอาแล้ว เอาแล้วไง เอาแล้วไงเอาแล้วไง